สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมเฮียก๊วงสอสุวรรณวันนี้มีรถใหม่มานำเสนอเลยนะครับ เพิ่งซื้อเข้ามานะครับคันนี้ โตโยต้าตัวสูงนะครับ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ตัวรถสีเทาสวยมาก รถมือเดียวเจ้าของเดียวน็อตไม่ขยับเลยครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ สวยงามจริงครับคันนี้ ขับดีมาก แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์หนาวครับคันนี้ เพลงเพราะเครื่องดี เกียร์ดีไม่มีสะดุดครับ run ดี cab เปิดได้นะครับคันนี้ สีสวยมาก รถสวยจริงๆครับคันนี้ นี่ดูห้องเครื่องเลยนะครับ เป็นโฉม Smart Cab นะครับ มีเบรก เอ บี เอส นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตอยู่เดิมๆเลยครับ ไม่มีรอยถอด อิงติ้งเลยครับ นี่ กาไก่ รถปีเก่าแต่สภาพสวยมากครับคันนี้ โลโก้โตต้านะครับ รอยเว้ารอยบาก เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ เดิมทั้งคัน ครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมตะเข็บเดิมครับ สีสวยๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดูเพจนะครับ รถปี ศูนย์เก้า นะครับ หรือปี ห้าสอง โฉม Smart Cab เครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า นี่ตัว L อยู่ในวงกลมนะครับ นี่ L ชัดๆเลย อันนี้ตาไก่ ครับ จากโรงงาน นี่คานเดิม ตัวเลข ศูนย์เก้า จะเป็นตัวเลขเล็กหน่อยนะครับ ถ้าแชมป์จะเป็นตัวเลขใหญ่ครับ หน้าสมาร์ทจะเป็นคานตัวเลขเล็กนะครับ นี่ อาขวา ไฟตาเดิมหน้ากากเดิม ครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ รถสวยมากเลย สีเทา โอ้ เครื่องยนต์ ฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับชึ่งเดียวติด ครับ เครื่องดีมาก เครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ ไม่มีน้ำเย็น สบายใจหายห่วง สวยๆเลยครับ ประหยัดน้ำมันมากรุ่นนี้ ทนทาน ครับ รอยมาร์กรอยอะไรเดิมนะครับ ห้องเครื่องสวยงามมากครับคันนี้ รุ่นนี้ลูกค้าหาไปใช้คุ้มมาก สองแสนนิดๆขายไม่แพง ครับ เป็นรถตัวสูง VN Turbo สปอตไลท์มีให้แล้ว ครับ เป็นรถตัว E นะครับตัวนี้ อ่ะดูรอบๆคันเลยครับ แม็กสวยงามนะครับ แม็กเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ถ้าจะเอาแม็กเดิมก็มีให้นะครับคุณลูกค้า ผมให้แม็กขอบสิบแปดนะครับสองหกห้า หกสิบทับสิบแปดนะครับ แม็กลายสวยๆเลย ซุ้มสวยมาก ซุ้มเดิมๆเลยครับ รถคันนี้ไม่ค่อยได้วิ่งลูกรังนะครับ วิ่งแต่ลาดยาง ไม่มีสนิมไม่มีดินแดงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ ดูภายในนะครับ แคบกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบาย ดูภายในเลยครับ เป็นเบาะสีครีมนะครับ ลายรังผึ้ง ของเดิมโรงงาน เลขไมล์เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ ถือวิ่งมาไม่เยอะ อ่า มีจอ ให้แล้วครับ เราเปลี่ยนจอให้ใหม่แล้ว ภายในสวยงามมาก เบาะกว้างขวาง ขึ้นลงสะดวกสบาย ครับ น็อตเดิม ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ อยู่สนิท คำเตือน ครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ ประตู นี่ใสๆสวยๆเลยครับเนี่ย รอยเว้ารอยบาก ลึกๆเลย รถปีเก่าจะได้ความเดิมมาก สวยมาก เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับรถคันนี้ สีเงาฉ่ำเลยครับ ครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ ตัวสูงนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ตัวรถสีเทานะครับ SmartCab ดูภายนอกเลยนะครับ แม็กสวย ยางดีสี่เส้น ตะเข็บเดิมนะครับ กระบะ เม็ดอาร์คเดิมๆเลย สวยงามมากคันนี้ สีเงาฉ่ำทั้งคันเลยครับ สวยงามจริง ดูคัสซีครับ สีดำเมื่อม ไม่มีสนิมเลยครับ หมายเลขคัสซีลึกๆเลยครับ สวยจริงๆ ส่องดูเลยครับ ยางอะไหล่มีครบ ครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กโรงงานเลยนะครับ ซุ้มฉ่ำๆเลยสวยๆเลย ซุ้มเดิมๆเลยครับ เจ้าของเก่าใช้ดูแลดีมากคันนี้ ดูดูแม็กเลเนอร์นะครับ เป็น Prerunner แม็กเลเนอร์ไม่มีอะไรเจาะนะครับ ดูเลยครับ ดูตามมือผมมาเลย ไม่มีอะไรเจาะเลย สบายใจ ไม่เคยติดลูกคอก แล้วเป็นแม็กไลเนอร์ของโตโยต้าเลยครับ จากโชว์รูมเลย ดูรอบคันเลยนะครับ กันชนท้ายเดิมครับ ฝาท้ายเดิม ไฟเดิม เป็นตัว E นะครับ ไฮลักซ์วีโก้โฉมสมาร์ทนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกสบาย ลูกค้าท่านใดยังไม่มีรถใช้รีบมาจับมาจองนะครับ สวยงาม สีสวยทั้งคันเลยครับ สีเทา เทานกพิราบนะครับ ตัวนี้ คัสซีสวยมาก ดำเมื่อม ไม่มีสนิม ไม่มีรอยผุ เดิมๆเลย ครับ เดี๋ยวดูฝาท้ายนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ลืมดู นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆครับ อันนี้ เอ แอล นะครับ เอ แอล เห็นไหมครับ เอ แอล อันนี้ครับ เอ แอล อันนี้ L ไม่มีรอยถอดเดิมๆ สวยๆ และดูฝั่งขวานะครับ เอ อาร์ ครับ อ่า ตัวลึกๆเลย ครับ ตัวนี้ตัว R ครับ จะเก็บเดิม รอยอาร์คจากเดิมโรงงาน สบายใจครับซื้อรถที่นี่ให้ดูทุกชิ้น ข้างในสวยงามครับ มีฝุ่นนิดหน่อย ครับ ภายในสะอาดสะอาด ครับ ไม่มีสนิม ไม่มีฝุ่น นะดูรอบคันเลยนะครับ สีสวยมากคันนี้ ลูกค้าท่านใดซื้อไปใช้สบายใจหายห่วง ได้รถสวยเลยครับ ที่บังแดด เราติดให้เรียบร้อยครับ สองข้าง ดูหลังคาเลยนะครับ หลังคาบางๆสวยๆเลยครับ ตัวนี้ได้ภายในสีครีมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo เบาะกำมะหยี่ ลายรังผึ้ง มีจอให้แล้วครับ เป็นเครื่อง VN นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า อัตราการเร่งดีนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมัน เครื่องเงียบ ครับ ดูเลยครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ แถบประตูซ้าย ครับ ของเดิมเลยนะครับเนี่ย รอยลึกๆเลย สบายใจหายห่วง ครับ ไม่มีตำไม่มีชน รถเดิมๆ ใสๆเลยครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากรถคันนี้ ครับ เป็นรถตัวสูงนะครับ ดูน็อตครับ น็อตประตูหลังไม่มีรอยถอด รอยอาร์ครอยเว้าเดิม ซีลจากโรงงานของเดิมหมดเลยครับ ให้ดูความเดิมมากที่สุดนะครับ รถมือสอง อ่ารอยเว้ากระบะนะครับ เอส อาร์ ขอบกระบะ ของเดิมหมดเลยครับ บันไดเดิมๆโรงงานครับ ครับ สวยมาก ซุ้มครับ ซุ้มหน้าซ้ายเดิมๆเลยครับ สวยจริงๆครับ ไม่มีสนิม ไม่มีผุ สบายใจหายห่วง ครับ รถเดิมๆทั้งคันเลยครับ ครับ สรุปราคานะครับ ตัวนี้เป็น Toyota นะครับ Prerunner ตัว E นะครับ เครื่อง สองจุดห้า VN Turbo เป็นรถตัวสูงโรงงานนะครับ เราขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถปี ศูนย์เก้า นะครับ หรือปี ห้าสอง ย้ำนะครับ เราขายไม่แพงนะครับ ขายแพงเราขายไม่เป็น เราขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่ หมื่นเก้าพัน บาท เราให้แบตใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ขัดเคลือบสีให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาชมรถตัวจริงได้นะครับ ที่ส.สุวรรณจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าท่านใดติดแท็กซิ่งเราก็มีไฟแนนซ์จัดให้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าติดเครดิตนะครับ เราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ แต่ต้องใช้เงินดาวน์สักหน่อยครับ แต่เราขอเขตปริมณฑลขอนแก่นนะครับ หรืออำเภอใกล้เคียงเมืองขอนแก่น เราถึงจะจัดให้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เฮียก๊วงนะครับ เต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมือง จากเซ็นทรัลมาหาเราอยู่ที่ สิบ กมนะครับ เราอยู่ถนนมะลิวัลย์นะครับ เส้นไปชุมแพเมืองเลยนะครับ หาไม่ยาก ปักหมุดมาได้นะครับ หรือว่าดูใต้ลิงก์ก็ได้นะครับ เราจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ติดแท็กซิ่งเราก็จัดให้ได้นะครับ ติดเครดิตเราก็จัดให้ได้นะครับ ขอให้ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เรารับทุกเงื่อนไขนะครับ ซื้อเงินสดเราก็ส่งให้ได้ถึงที่นะครับ เราให้แบตใหม่ ขัดสีเคลือบเงาให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูแลทุกอย่างให้ครับ ดูแลแบบดุจญาติพี่น้องเลยครับ ลูกค้าต้องการอะไรเราจัดให้ทุกอย่างนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ